ครับสวัสดีครับพี่หลวงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอีทสวัสดีครับไม่ได้เจอกันนาน หลังจากที่เราเจอกันบอลการกุศลครั้งที่แล้วเมื่อตอนสัก4-5
ครับ
ปีที่แล้วเนาะ
อะไรอะไรกองวัคซีนเลยนะ
ที่สนามกองวัคซีน
ครับ
รอบที่แล้วที่เราจัดการกุศลให้นะตอนนั้นพี่อีทก็มาด้วยเนาะ
ครับ
วันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสได้ อีกรอบนึง
ครับ
อีกประมาณ 3-4-5 ปีที่ผ่านมาเนาะ
<laughs> ครับ
ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกรอบหนึ่งนะครับที่
แมตช์นั้นผมจำได้ว่าผมจ่ายให้สายพานเพชรกระชากไปยิงหน้าประตู
โอ้โหลูกนั้นเป็นลูกที่เป็นอยู่ในความทรงจำนะ
ความทรงจำ <laughs> อ๋อสายพานเพชรนี่แจ้งเกิดเลย
ลูกนั้นนะสวยมากๆ ใช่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 
<laughs> ครับ
รายการนี้เป็นรายการที่ท่านสายพาน แจ้งเกิดเราพีทเนาะ
<laughs> ครับ
แล้ววันนี้ก็ที่สนามนนทกรนะครับวันนี้ก็4ทีมมีทีมของพี่แสนนายกานากานะ
ครับ
แล้วก็ทีมชมรมกีฬารับปากช่องแล้วก็ทีม ชมรมฟุตบอลอาวุโส VP ปากช่องนะครับแล้วก็ทีมเพื่อน รู้สึกทีมเพื่อนละเริงหรือเพื่อนนักกีฬารวมนักกีฬานี่แหละอีกทีมหนึ่ง
เพื่อนละเริง
เพื่อนใช่ใช่ใช่
ฮะ FC
นะครับ ที่สนามนนทกรวันนี้ก็ถือว่าฟ้าฝนนะเป็นใจ นะเมื่อคืนฝนตกก็คิดว่าสนามคงใช้ไม่ได้แต่พอประมาณ 10 โมงเช้าเจ้าของสนามเยโจนะครับ
ครับ
เยโจท่านก็รีบสนามให้อย่างดีเลยนะฮะสนามดีมาก
ครับ อ่าครับ
สนามดีมากตอนนี้นะตอนนี้ก็ถือว่า
ระบบระบายน้ำยอดเยี่ยม
ใช่ใช่ปากช่องถือว่านะเป็นตอนนี้เป็นสนามเอกชนที่ ดีที่สุดนะครับมีสนาม11คนแล้วก็สนาม7คนแล้วก็กำลังสร้างสนามบอล9คน
มันเหมาะเพราะว่ามันอยู่ติดถนนใหญ่เนาะ
นะครับ ใช่ครับใช่ใช่ติดถนนห่างถนนมิตรภาพก็ประมาณ
ครับ นิดเดียวเอง
500 เมตร
ครับผม
นะครับติดมอเตอร์เวย์
ฮะ
ติดมอเตอร์เวย์เลยนะครับสนามนี้ก็มีที่เก็บตัวนักกีฬาได้ด้วยนะครับ
ครับผม ครับ
ท่านใดว่างก็เชิญได้เลย
ฮะ
และวันนี้ก็ในฐานะเจ้าภาพในฐานะ เจ้าของพื้นที่นะครับขอยินดีต้อนรับพี่อีทด้วยนะครับยินดีต้อนรับมากๆนะครับเราไม่ได้เจอกันนานแต่ยังจำได้
ครับครับขอบคุณครับพี่หลวงครับ มีโปรเจกต์มีโครงการอะไรไหม
โครงการน่าจะเป็นเดี๋ยวโครงการน่าจะช่วงก่อนปีใหม่นะ
ก่อนปีใหม่ครับ
ช่วงก่อนปีเดือนธันวาน่าจะมีโครงการเดี๋ยวก็เชิญพี่อีทไปอีกรอบหนึ่ง
ได้ครับยินดีครับ
เดี๋ยวก็ปรึกษาไปทางพี่สายพานแล้วก็
ครับ
พี่ปั๊บ
ได้ครับได้
ได้อีกรอบหนึ่ง
ครับผมครับ
นะ โอเคขอบคุณมากอีทขอบคุณมาก
ฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่หลวงครับ
สวัสดีครับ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 